สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะจ๊ะ วันนี้แอดกิฟมาเองเพราะว่า แอดโป้ยไปถอนฟันค่ะ งดพูดไปอีกสักระยะเลยนะคะ เรียกว่าแอดสบายหูเลยทีเดียวนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดโป้ยกันด้วยนะคะ คิดว่าจะหายดีในเร็ววันนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ก็เลยมาเมาส์แทนกันนะคะ ในเช้าวันนี้ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ก็เป็นกระแสมากนะ วงพี่วงน้อง สำหรับที่เกาหลีนะคะ Baby Mon เขาก็พูดถึงกันเยอะ เพราะเขาก็อึ้งกับอายุเด็กๆนะคะ โดยเฉพาะน้องชิกิต้าที่อายุน้อยที่สุดใช่ไหม เขาก็แบบไม่อยากจะเชื่อว่า โอ้โห อายุน้อยแต่ฝึกได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วหลายคนก็เทมาที่แทกุลายด้วยเนาะ pharita แล้วก็น้องชิกิต้านะคะ แต่ถามว่าคลิปนี้เกี่ยวยังไงกับน้องลิสนะคะ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดค่ะ ชาวเกาเขาก็กลับมาขุดบทสัมภาษณ์ของน้องลิสขึ้นมาพูดถึงกันอีกครั้งนะคะ รวมไปถึงสื่อเกาก็เอามาลงกันเพียบเลยล่ะค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือเปิดตัวมาเพลง Cheese เนี่ยนะคะ Cheese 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 พูดแล้วแค่แค่พูดแอดก็อ้วนแล้วนะ เพลง Cheese ยังไม่ทันได้กินเลยนะคะ แต่น้องๆเขาก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็หลายคนก็รอเทียบความสำเร็จว่าเอ้ยจะไปถึงวงรุ่นพี่ไหมอะไรแบบนี้นะ แต่หลายฝ่ายก็บอกว่าอ่ะให้กำลังใจเด็กๆกันไปก่อน อย่าเทียบแบบนั้นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ได้มีการเขียนข่าวบอกว่าตอนนี้นะ น้องๆเนี่ยตารางงานค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียว แต่จะว่าไปก็ถือว่าเป็นวงที่ค่อนข้างจะโชคดีมากๆนะคะ เขาก็เล่าย้อนไปว่าตั้งแต่พวกเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กฝึกหรือเป็นเทรนนีนะคะ ก็จะมีสมาชิกชาวไทยค่ะ ที่ได้ลิซ่าเป็นที่ปรึกษานะคะ ก็บอกว่านั่นแหละก็น่าจะเป็นสองคนใน Baby Monster ที่เป็น member ชาวไทยนั่นแหละนะคะ นั่นก็คือ pharita กับชิกิต้านั่นเอง คราวนี้ก็เลยมีคนนำบทสัมภาษณ์เก่าๆของน้องลิสเนี่ยมาเผยแพร่ทางออนไลน์พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งอย่างหนาหูเลยทีเดียวนะ ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้นะคะก็มาจาก Rolling Stone ค่ะ ฉบับนู่นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า เลยนะคะ เออ แอดก็ลืมไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบเรายังคุ้นกับอันนี้ปกนี้อยู่เลยเนาะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเออมันนานขนาดนั้นแล้วนะทุกคน อ่ะ ส่วนหนึ่งที่เอามาโพสต์กันเยอะเลยในออนไลน์นะคะ ก็คือจะเป็น เอฟ ซี ของ Baby Mon ค่ะ เขาก็บอกว่าฉันระนึกถึงบทสัมภาษณ์ของลิซ่าจริงๆนะ ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอดูแลเด็กฝึกหัดชาวไทยค่ะ อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็น pharita โดยบอกว่าพอเห็น pharita แล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองตอนเด็กๆ ก็คือหมายถึงลิซ่าเนี่ยนึกย้อนตอนน้องเป็นเด็กฝึกนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าฉันเนี่ยพยายามดูแล pharita นะคะ แล้วก็ทำหลายอย่างด้วยกันเลย แล้วก็มีคนมาลงภาพด้วยนะคะ บอกว่านี่ไงฉันยังจำได้เลยเนี่ยมีภาพที่ไปดินเนอร์ด้วยกันด้วยนะ กับคุณแม่ด้วยใน Korea นะคะ ก็เป็นภาพพี่หนูลิสนะคะ แล้วก็มีน้อง pharita แล้วถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นคุณแม่ทั้งของทั้งสองท่านเนาะเหมือนจะไปด้วยกันใช่ไหม แล้วก็มีคนย้อนว่าจำได้หรือเปล่า pharita เนี่ยนำดอกไม้ช่อยักษ์สีเหลืองเลยนะ ไปให้ลิซ่านะคะที่คอนเสิร์ต blackpink ด้วย แล้วก็ยังมีการเอาบอลลูนยักษ์ไปให้พี่ลิสที่คอนเสิร์ตด้วย เขียนว่า Lisa Onnie I love you and I enjoy the concert ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าลองดูเนี่ยย้อนกลับไปนะคะ จะเห็นว่าน้อง pharita หรือน้องแพรเนี่ยก็เคยถ่ายรูปกับเพื่อนๆ แล้วก็เขาเรียกว่าคุณแม่อยู่ตลอดเวลาเลย ก็คือหมายถึงว่าน้องเนี่ยเป็นอีกคนที่ได้รับการดูแลจากครอบครัวเป็นอย่างดี พอห่างบ้านมาเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วง แต่รู้สึกโล่งใจที่ได้พี่ลิสนี่ช่วยเลยนะคะ แล้วก็น้องยังเคยพูดด้วยว่า role model ของน้องนี่ไม่ใช่ใคร ก็ต้องพี่ลิซ่าสินะคะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนในบทสัมภาษณ์เนี่ยน้องลิสจะบอกด้วยนะว่า pharita เนี่ยน้องแพรเนี่ยร้องไห้ใส่นะคะ แล้วก็บอกว่าหนูอยากทำให้ได้ดีเหมือนพี่ลิส แต่ว่าตอนนี้มันยังทำไม่ได้ดีเลยอะไรอย่างนี้นะ พี่ลิสก็ได้แต่บอกว่าฝึกต่อจ้า ฝึกต่อนะคะ ยิ่งกว่าเกณฑ์ทหาร ฝึกต่อไป ฝึกต่อจนกว่ามันจะแข็งแกร่งเหมือนพี่ลิสนะคะ ก็เข้าใจได้ค่ะ ของอย่างนี้ไม่มีเทคนิคนะคะ ใจสู้ ตัวสู้นะคะ เรียกว่าต้องไปพร้อมกันทั้งกายและใจเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีคลิปก่อนที่น้องๆจะปล่อยตัวนะคะ เรียกว่าเด็กๆก็ตื่นเต้นมากค่ะ ที่มีพี่ลิสเนี่ยเข้าไปเซอร์ไพรส์ในคลิปของ YouTube ด้วยนะ ไปทานร้านอาหารไทยที่เกาหลีกันด้วยนะคะ รวมไปถึงก็บอกว่าน้องแพรเนี่ยจำได้ไหมเคยไปถ่ายรูปนะคะ กับลิซ่าแบนเนอร์ที่ไทยแลนด์ด้วยนะคะ ก็จำได้ว่าตอนนั้นก็จะเป็นภาพเนาะเหมือนเป็นโปสเตอร์พี่ลิสนะคะ แล้วก็มีการเขียนว่าปาฏิหาริย์แห่งการฝึกตนนะคะ ไม่มีหรอกปาฏิหาริย์จากการขอมีแต่ต่อสู้อย่างสุดสร้างสรรค์ ฝึกฝึกฝึกซ้อมซ้อมซ้อมพร้อมประจันจึงจักบรรลุล่วงสู่ช่วงชัยนะคะ แล้วก็ลงไว้ว่าเป็นกวีจากท่านววชิระเมธีนะคะ แล้วก็เป็นภาพน้องลิสโอ้โห แอดขนลุก คือจริงๆนะ น้องได้ทุกอย่างมาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆอะ่ะ ก็เชื่อว่าน้องแพรก็คือสัตตาสัตตาคืออะไร <laughs> กำลังซึ้งศรัทธาในตัวพี่สาวมากๆเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้เองใช่ไหม น้องๆทั้งสองก็มาขอบคุณแล้วก็บอกว่าพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่เปิดโอกาส เป็นประตูแห่งโอกาสเอาไว้ให้พวกเธอเนี่ยมากมายจริงๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าคำว่ามากมายเนี่ยมันเกินจะบรรยายจริงๆเนาะที่ทำให้ทั้งสองคนมาอยู่ในจุดนี้ได้แล้วก็เป็น member วงเบมอนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่ได้สู้น้องไม่พยายามหรือน้องไม่เก่งนะ แต่พูดง่ายๆว่า เขาเรียกว่า เหมือนน้องลิสต้องเดินทางลูกรังอะแต่เด็กๆได้ทางด่วนอะแค่นั้นเองคือสิ่งที่จะเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าน้องปูทางเอาไว้ในเรื่องการยอมรับให้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะเรียกได้ว่าก็อยู่ง่ายขึ้นอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแทนที่จะโดนเหยียดโดนบูลลี่ไม่ได้รับการยอมรับตอนนี้พอเห็นเด็กไทยต้องแบบเฮ้ย นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะมาประมาทได้นะแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าพี่ลิสนี่คืออาวุธคือมือสังหารจริงๆนะ อ่ะประมาณนี้ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้แฟนๆของเบมอนนะคะก็รักแล้วก็มาต่างนึกถึงสิ่งที่พี่ลิสทำไว้ให้มากมายรวมไปถึงแชร์ข่าวเก่าที่พี่ลิสให้สัมภาษณ์กันแบบกระหน่ำเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเดี๋ยวแอดโป้ยเขาหายเจ็บฟันเจ็บเหงือกเมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหแล้วถอนคือซี่ริมนะทุกคนคือซี่ใหญ่มากเออก็เดี๋ยวแอดโป้ยก็คงจะกลับมาในเร็ววันนะคะวันนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูนิดนึงว่าน้องเขาหยอดน้ำข้าวต้มหรือยังนะคะทุกคนอ่าไปแล้วเจอกันค่ะ